แบบนี้โอ้ยขนมจีนฮ้อนเหรอน้อง
อ่า ถูกต้อง
นะอันนี้เป็นหนึ่งอาชีพนะคุณผู้ชมที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปเนี่ยขนมจีนฮ้อนเมืองชุมแพ
ค่ะ อืม อืม
ริมบึงแก่นนคร
ค่ะ
ร้านนี้ทีเด็ดเขาไม่เหมือนใครเพราะว่าอะไรเขาเอาแป้งขนมจีนสูตรเฉพาะของร้านเนี่ยเอามาบีบเส้นสดๆน้อง
เพราะ มา โอ
เนี่ยอ้ย่างเงี้ย
แบบนี้เลยนะให้เห็นเลย
ลูกค้าจะได้แบบโอ้โหสดมากพอสดพอบีบเสร็จแล้วกินเลย
ค่ะ โอ้
มีน้ำยากะทิมีน้ำยาป่าแล้วความสดของเส้นน่ะพอมันสดแล้วมันจะนุ่มน้องและแป้งมันจะหอม
แล้ว อืม ค่ะ
ถูกปากถูกอกถูกใจลูกค้ามาอุดหนุนกันแบบแน่นร้านเนี่ยน้องดูเนี่ย
คือทำให้เห็นสดๆนะพอเสร็จ่แล้วเนี่ยก็เอามาใส่จานแล้วก็ราดน้ำแกงเลย
ใช ถูก
อย่างนะยังไม่หมดพี่ดอย
แล้วไง
นอกจากจะมีขนมจีนสดแล้วเนี่ยเส้นสดแล้วนะทางร้านก็ยังทำเส้นดองแดงด้วยนะ
เส้นตรงนั้นคือเป็นอย่างนี้
นี่ไงเขาบอกว่าใช้ในเมนูตำดองแดงอ่ะเขาบอกเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านอีกเมนูหนึ่งเลยนะ นำไปผสมกับมะละกอใส่หอยเชอรี่หน่อไม้แล้วก็ขาดไม่ได้เลยปลาร้าตำให้เข้ากันอย่างลงตัวนะคะรสชาติอร่อยไม่แพ้ส้มตำใส่ขนมจีน
ไปดูคุณพี่นวลศรีบ้างคุณพี่นวลศรีเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาทำเส้นขนมจีนสดเนี่ยขายมากว่า6 ปีแล้วโดยใช้แป้งที่ทำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมันเป็นสูตรเฉพาะ
ค่ะ
เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าราคาเนี่ยขนมจีนเนี่ย30 บาท
ค่ะ
ตามน้องแดงที่น้องบอกเมื่อกี้เขาคิดครกละ
40ใช่ไหม
40
ค่ะ
ใครอยากทานร้านเปิดให้ลูกค้าช่วงเย็นนะจ๊ะตอนเช้าขอนอนก่อน
ตอนเที่ยงก็ไม่ได้
ไม่ได้นะบริเวณเขตเทศบาลนครขอนแก่นสถานที่พักผ่อนของชาวขอนแก่นแล้วแอบกระซิบบอกเลยนะคะว่า
ว้า ว
ให้ไปเร็วหน่อยเพราะว่าทางร้านเตรียมแป้งขนมจีนเอาไว้แค่วันละ30 กิโลกรัมเท่านั้น
หมดล่ะถ้าหมดล่ะ
หมดแล้วหมดเลยจะไม่ทำอีกเหนื่อยขอพักบ้างรออีกเลยค่ะวันรุ่งขึ้นปูเต็นท์นอนหน้าร้านแล้วพรุ่งนี้เช้ามากินใหม่ตอนเย็น
ไม่ได้ตอนเช้าไม่ได้ต้องไปตอนเย็นใช่ไหม
อ๋อ โอเคโอเคนี่ดูบรรยากาศเนี่ยที่เขากินขนมจีน
ยังไง คือแบบว่า
ริมบึงน้อง
บีบเสร็จแล้วเนาะก็มากินเลยเนาะ
ถูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ข้างๆเนี่ยน้ำนะ
โอ้ได้บรรยากาศจริงๆเลยนะ
ลดน่ะ น่าสงสารอ่ะพอ
อืม
เรียบร้อยสำหรับขนมจีนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปกินขนมจีนกันดีกว่าพี่ดอย
น้องกันพักแป๊บนึงไหม
เอาพักกันก่อน
พัก